สวัสดีครับผมตัวนะครับ วันนี้เราจะมา เรื่อง akira ครับผม ก่อนที่ไปเริ่มกันนะไปดู intro ก่อน เอาละครับผม akira หรือคนไม่ใช่คนนะชื่อไทยนะครับผม กำกับโดยคาซาฮิโร่โอโตเมะ ไม่เอาเดียวแล้วก็ท่านเร็วเฮซูซูกิ ชุนโตคาโตเขียนโดยคิชิโร่โฮโตเมะ อิโชฮาชิโมโต จำหน่าย เผยแพร่โดยโตโฮ บริษัทนี้ดังนะ ฉายตั้งแต่ ปี 2531 ในปีของประเทศญี่ปุ่นส่วนปีของไทยฉายมา 2553 ไม่ใช่ดิ 2533ความยาวเนี่ย121 นาที121ก็ประมาณ ก็จะประมาณ2 ชั่วโมง5 นาที28แบบประเทศญี่ปุ่นภาษาเนี่ยก็ญี่ปุ่นแน่นอนเป็นภาษาญี่ปุ่นเยอะ ดีกว่าภาษาไทยเยอะ แล้วงบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยประมาณ 8.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วตีกลับมาที่ของเราเนี่ยได้ประมาณ 49 ล้านจุด5ดอลลาร์สหรัฐ แล้วเรื่องย่อเนี่ยจะเกี่ยวกับ เรื่องย่อเนี่ยเวลาของการ์ตูนเนี่ยจะเวลา บ่ายโมง 17 นาทีวันที่ 16 กรกฎาคม 1998 กรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่นถูก ระเบิดปรมาณู แหลกละเอียด อีก 9 ชั่วโมงต่อมาเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 เมืองหลวงใหญ่และสำคัญ โลก แล้วแต่ถูกปรมาณูสลายสิ้นหลังจากที่สูญเสีย อย่างแรง 3 อาทิตย์ต่อมาทุกประเทศได้เจรจา เพื่อสงบศึกเพื่อสร้างโลกใหม่ 31 ปี ที่ผ่านไปญี่ปุ่นสร้างเมืองขึ้นที่ตรงอ่าวโตเกียวขึ้นมาใหม่ที่มีสภาพเหมือนโตเกียวแต่ใช้ชื่อว่านีโอโตเกียว ท่ามกลาง สภาพสังคมที่เลวร้ายและจิตใจที่ของคนที่เสื่อมถอยลงได้มีกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบมอเตอร์ไซค์ซิ่งกลุ่มเด็กวัยรุ่นชอบมอเตอร์ไซค์ซิ่งป่วนเมืองกลุ่มที่นำโดยคาเรดะและเซซิโอ สองคนนี้จำไว้ดีๆครับผม คาเรดะกับเทซิโอ เทสึโอะเหมือนเด็กวัยรุ่นที่ชอบไปป่วนเมืองและต้องถูกจับ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเทสึโอะถูกองค์กรลับหนึ่ง ไปจับตัวไปและ เข้าสู่โครงการลึกลับที่ชื่อว่า akira คาเอดะเป็นห่วงเพื่อนจึงได้ออกตามหาจนเจอคาเอดะต้องเข้าร่วมกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลนักการเมืองผู้โสม นักวิทยาศาสตร์ไร้จรรยาบรรณและ ผู้นำของฝ่าย กองทัพและพบว่าเทสึโอะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วท้ายที่สุดเทสึโอะ ก็มีพลังที่สามารถควบคุมตัวเองได้จนเกิดเหตุวิบัติทั้งเมืองไปเลยและผู้ที่จะหยุดยั้งเทสึโอะได้ก็คือคาเดะนั่นเองนะครับผม ตัวละครหลักนะผมมี คาเรดะโชทาโร่เกิดวันที่ 5 2003 อายุ 16 ปีเป็น หัวหน้าแก๊งมอไซค์ถึงแม้ลูกน้องยกย่อง โทษครับ แล้วครับผม ยกย่องให้เขาเป็น เอาไหมยกย่องให้เขา เอาไหม ถึงแม้ลูกน้องจะยกย่องเขาให้การนับถือแต่เขาก็ไม่เคยใช้อำนาจบาตรใหญ่เพื่อช่วยเหลือเทสึโอเขาเลยใจเข้าร่วมกระบวนการใต้ดินเพื่อลอบเข้าไปในห้องทดลองแต่เมื่อสูญเสียการควบคุมตัวเองเขาใส่ปืนและคนเดียวสู้สุดชีวิตเพื่อสันติของโลกแม้ว่าจะต้องสู้เพื่อรักตัวเองก็ตามโอ้ คำต่อไปครับชิมะเทสึโอ ชิมะเทสึโอครับผมเกิดวันที่ 29 ของกรกฎาคมไม่ใช่ดิ ที่กับกค 2004 อายุ 15 ปีเกิดมามีนิสัยอ่อนแอมักจะได้รับความช่วยเหลือจากคาเอดะจึงมีอารมณ์สับสนในความสัมพันธ์ หลังจากที่ได้รับ บาดเจ็บที่โตเกียวเก่าถูกค้นพบว่าร่างกายมีพลังพิสดารจนกลายเป็นคนที่มักจะลืมตัว ทุก สุดท้าย ถึงกับสูญเสียในการควบคุมพลังพิสดารในร่างกาย รูปร่างเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์ประหลาด เกิด เคเกิดปี 2002 อายุ 7 ปีเป็นคนหนึ่งในกระบวนใต้ดินได้รับการฝึกฝนเป็นหน่วยจู่โจมและได้ รู้จักกับคาเอดะและร่วมมือต่อต้านโคโลเนล โอเคต่อดีกว่าชิมะคิชิชิมะไทสะ หรือเดอะโคโลเนล เกิดวันที่ 15 พย 1997 เอ้ย 1979 เอ้ย 1977 อายุ 42 เป็นหนุ่มชายฉกรรจ์สูง 2 เมตรหยิ่งทะนงในความ เป็นทหารมืออาชีพเป็นทหารรับผิดชอบสูงสุดของประเทศและเป็นผู้อำนวยการ ในโครงการอากิระเขาตระหนักถึงอันตรายของอากิระจึงพยายาม ใช้อำนาจทหารเพื่อยุติการเกิดของอากิระ มาซารุหมายเลข27และทากาชิหมายเลข26กิโยโกะหมายเลข25เป็นการทดลองของกลุ่มอากิระ พวกเขาเนี่ยมาซารุหมายเลข27เนี่ย โดนสารอากิระเมื่ออายุ8ปีส่วน26เนี่ยส่วนแล้วประมาณอายุ8ขวบเช่นกันส่วนกิโยโกะเนี่ยอายุ9ขวบ โดนพวกเขาเนี่ยกลายเป็นอากิระที่ไม่มี วันตายคือตายยากคนปกติ คือวงการแก๊งต่างๆนะผม คือวงการใต้ดินพวกเขาต้องการล้มเลิก รัฐบาลด้วยการปฏิบัติการด้วยแผนที่จะโปก การทดลองลับๆของรัฐบาลต่อประชาชนเขามักจะใช้วิธีการระเบิดในเขตศูนย์ตัวของตัวเมืองเมื่อพุ่งเป้าแห่งความสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงชีวิตลอบบุก ไป เพื่อค้นหาการทดลองพิสดารของมนุษย์ที่รัฐบาลทำขึ้นแก๊งคาเรดะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทอดทิ้งไม่มีการศึกษาไม่มีอนาคตไม่มีเหี้ยอะไรเลย และ กลุ่มนี้เป็นการ กลุ่มพวกนี้จริงประมาณ8คนอยู่ที่โรงเรียนมักจะก่อเรื่องวุ่นวายตามถนน ไม่ใช่แต่พวกเขาก็ไม่ใช่แก๊งกวน เมืองร้ายที่มีอะไร ไม่เป็นแรงกดดันต่อจากสังคมต่างๆ จึงเป็นหนุ่มวัยเลือดร้อนแก๊งคราว แก๊งนี้เป็นแก๊งที่ชอบเนื้อ หรือไม่ก็ชอบวัว ไม่ว่าจะเป็นรถหรือพลังงานล้วนแต่มีประสิทธิภาพแก๊งคาเรด้า ตัวรถเนี่ยมักจะทาสีสดใสเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คนเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นนักเรียนเกเร หรือเป็นพวกที่ตัดขาดจากวงสังคมแต่ จะโดน มากมากมักเป็นวัยรุ่นที่มีปัญหาทางครอบครัว ดังนั้นจึงมีการระมัดระวังที่รุนแรงต้องการทำลาย เพียงสถานเดียว พวกเขามักจะวาด ลายบนใบหน้าเพื่อป้องกันผู้อื่นจำพวกเขาได้ก่อนอื่นพวกเขาจะอาศัยเสียงของเครื่องยนต์หรือความสนใจรถเข้าไปในตรอกซอกสกปรกแล้วใช้ลูกไฟทำลายคู่ต่อสู้ แล้วมักจะก่อเรื่องวุ่นวายให้ตำรวจอยู่เสมอ ผมเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับอากิระ อากิระผมเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องแล้วก็เป็นมนุษย์ปริศนาไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลย ไม่มีแหล่งที่มาไม่มีของพลังงานสารพัดต่างๆซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประมาณนั้นและไอตัวอากิระเนี่ยมันจะไปอยู่เทสึโอไงเทสึโอเลยกลายเป็นอากิระอากิระเนี่ย พลังของอากิระเนี่ยคือพลังของอากิระเป็นที่ไม่สามารถคาดคำนวณได้ต่อมาชื่ออากิระได้เข้าสู่สมรรถนึกของเทสึโอ ถึงทำให้ มีพลังของกำเนิดขึ้น และด้วยพลังพิสดารของเทสึโอที่ใช้การ ค้นหาอย่างบ้าคลั่งกับอากิระที่ได้ทดลองจนเดอะโคโลเนลต้องสั่งทหารเต็ม อัตราศึกเพื่อขัดขวางแต่ก็แพ้ราบอะ แพ้ราบจริงๆ ห้องอากิระ ห้องนั้นเนี่ยจะเป็น ต้องด้วยการใช้มนุษย์เท่านั้น ที่สามารถรวบรวมเป็นอากิระโดยใช้เจนจัด อยู่ในสภาพที่เก็บรักษาซึ่งจุดใต้สูงของพื้นโลกด้วยเย็นจัด2772องศา ที่272องศา โครงการอากิระเริ่มปีที่1970กระทรวงกลาโหมได้ทำการค้นคว้าอย่างลับๆโดยนักจิตวิทยาโดยการใช้คนจริงและยาจิตวิทยาและการผ่าตัดศัลยกรรมนั่นหมายความว่านำเซลล์สมองเอามา ของคนเนี่ยเอามาแช่โอ้โห ในน้ำเกลือ ใช้พลังไฟฟ้าไปกระตุ้น ในเซลล์สมอง จากนั้นค้นคว้าให้กลับสู่สภาพเดิมถอดกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้งเพื่อใช้เซลล์สมอง ขึ้นมาด้วยตัวเองของมันเองพวกกิโยโกะชอบอ่านผิดจริงๆเลยกูเนี่ยกิโยโกะ จึงเป็นพวกที่ถูกทดลอง ด้วยโครงการนี้โดยหมายเลข28หรืออากิระกลายเป็นผู้ทดลองจนเกิดพลังมหัศจรรย์ ว้าว ง่ายๆมันก็คือเด็กอะเด็กที่มันทำ ไม่ใช่เด็กนั่นเป็นเด็กที่มันทำไอ้เนี่ย โทรทัศน์แตก น่าใช่แหละ ปรากฏการณ์ภาพยนตร์นะอากิระเนี่ยนับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่แอนิเมชันเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกของญี่ปุ่นไม่ได้ออกฉายของความฮือฮาเป็นกระแสทั่วเป็นกระแสทั่วโลกแต่ในไทยเนี่ยไม่รับกระแสมากไม่รับความเป็นกระแสมากเท่าไหร่นัก เข้าฉายด้วยแต่ประเทศไทยเนี่ยเอามาคือบริษัทที่มีฉายว่านนทนัน เอนเทอร์เมนต์นั่นแหละถูกแล้วแต่ว่าประสบความสำเร็จที่ควร จนถึงปัจจุบันนี้นับได้ว่าเป็นเรื่องคลาสสิกไปอย่างหนึ่งวงการภาพยนตร์ญี่ปุ่นและเป็นแม่ แม่แนว แบบว่าเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์และมีอะไรแม้ในอนาคตอีกหลายเรื่องเช่น Ghost in the Shell ที่รับต้นแบบจากakiraเป็นต้นและได้ มีความสำเร็จอย่างมาก เขาเรียก โอเคครับผมเรามาต่อดีกว่านะฮะakiraผมได้มีความพยายามที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีครับผม จบลงที่นี่มาถึงคะแนนที่ส่วนตัวที่จะให้กันครับผมจะให้ประมาณ9 9นะครับ ให้9เรื่องภาพให้5เลย ว่าสมัยนั้นอะ ไม่รู้มันก็ไม่เก่านะ เพราะว่าเขาพยายามมาเก็บรายละเอียดทุกส่วนได้หมดเลย เพราะเป็นภาพที่แบบว่าที่แบบแม็กมาเล็กที่ออกมาเสร็จผมเล็กๆเนี่ยมันก็พยายามเก็บกลับให้หมดเลยนะ แล้วถือว่าเยี่ยมเลยนะ แล้วก็ ย่านหนึ่งคือย่านปรัชญา ผมให้ปรัชญาว่าก็จะไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดนะตอนสุดท้ายคือการระเบิดของฮิโรชิมา ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ ด้านเนี้ยผมให้3เลยดีกว่า ให้3เลย ส่วนด้านเชิญให้ความรู้ นี่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้เยอะเลยนะ ถ้าคุณดูดีๆอ่ะวิทยาศาสตร์แม่งกึ่มเต็มหมดเลยอ่ะ เพราะมันแนววิทยาศาสตร์เยอะ ผมแล้วที่ตัดทอน1คะแนนก็คือ ที่ไม่ให้1คะแนนเลยคือเนื้อเรื่องยังมีการตัดตอนรวบรัดมากเกินไปว่าakiraจากไหนสุakiraเป็นยังไงกันแน่ แล้วakiraเกิดขึ้นเพราะใคร แล้วรัฐบาลพวกนี้ต้องการอะไร ปมปัญหาต่างๆยังไม่เคลียร์มากเท่าไหร่ สักนักนะครับผม แล้วก็แบบรู้กันว่าจะเคลียร์หรือเปล่าว่าผมก็ดูไม่ค่อยจบ เพราะมันเก่าแล้วเนาะก็ดูไม่ค่อยจบ อ้าวผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ